เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่หน้าศาลากลางจังหวัดสงขลา และหน้าเทศบาลนครสงขลา ได้มีกลุ่มพลังมวลชน ที่ให้การสนับสนุนทีมนครสงขลา และทีมสงขลาใหม่กว่า สองร้อย คน พร้อมอดีตสททีมนครสงขลาพัฒนา ได้ตั้งเวทีปราศัยกล่าวโจมตี และร้องเรียนคัดค้าน ผลการเลือกตั้งสทเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ว่าไม่โปร่งใส หลังจากมีคลิปเสียงของนายพีระตันติเสรณี นายกเทศมนตรีนครสงขลา ว่ามีการซื้อเสียงถูกเผยแพร่ไปทั่วเมือง ส่วนทีมสงขลาใหม่ของนายพีระตันติเสรณี นายกเทศมนตรีนครสงขลา ได้มีการตั้งเวทีอยู่หน้าสำนักงานเทศบาลนครสงขลา โดยทั้งสองฝ่ายกล่าวโจมตีโต้กันไปมา และต่อมาตัวแทนผู้สมัครสททีมนครสงขลาพัฒนาทั้ง ยี่สิบสี่ คน ได้ยื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายกฤษดาบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา คณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดสงขลา และแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา ซึ่งได้จัดเตรียมเอกสารเป็นคลิปเสียงของนายพีระตันติเสรณี นายกเทศมนตรีนครสงขลา ที่พูดถึงการซื้อเสียงเลือกตั้ง สททั้งสี่เขต เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา เพื่อคัดค้านผลการเลือกตั้ง และให้กกต.ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงต่อไป
จุดประสงค์มาทำอะไรครับ
พวกเรา ครับพวกเราทั้งหมดยี่สิบสี่คน วันนี้ต้องเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบก่อนนะครับว่าเรามาไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง เรามาโดยใจว่าพวกเราแพ้ปล่อยเลยจริงๆการเลือกตั้งเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเรารู้ว่าเราแพ้ปล่อยเลยแต่เราพูดไม่ได้แต่อยู่มาวันหนึงเมื่อวันที่ห้ากันยา มีการประชุมบริหารบนเทศบาลเนี่ยนายกพีลาลุดออกมาเองครับว่าสื่อเสียง ส่วนเรื่องคลิปพวกเราไม่ได้ทำคลิปนี้ผมดึงมาจาก YouTube แต่ท่านนายกพีลาพูดในคลิปว่า น่ากลัวจะเป็นทีมงานของข้าราชการไอ้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องของพวกพวกเราแต่ที่พวกเรามาวันนี้เรามาเรียกร้อง ให้พี่น้องราชการชาวบ้านรู้ว่าเราแพ้ปล่อยเลย เราไม่ได้หวังใบขาวใบเขียวใบเหลืองใบแดง เรามาเพื่อบอกให้ชาวบ้านได้รู้ ว่าเลือกตั้งที่ผ่านมาเราทุกโกงชัยชนะทุกช่อ ภาษาบ้านเราคือช่อ รายละเอียดที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็อยู่ในคลิปทุกคนครับผมว่าน่าจะเข้าไปใน YouTube นะครับ แล้วก็พิมพ์คลิปแฉนายก เทศมนตรี เนื้อหาสาระมันอยู่ในนั้นหมดเลยว่าท่านนายกสารภาพว่าหรือมั่ง จริงๆแล้วการการเลือกตั้งครั้งนี้เราคุยกัน คุยกันในหลักผู้ลักผู้ใหญ่แล้วว่า เราอย่าถือเสียงกันนะพอพวกเราพี่น้องเพื่อนฝูงกันตั้งนั้นเลยตั้งท้องทีม แต่อยู่มาวันหนึงทางทีมเขาไปทำโป้มาเขาแพ้เรา พอเขาแพ้เขาต้องถ่ายวิธีการคือสื่อ เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้เราเป็นต่ออยู่อย่างแรง แต่ผลออกมาเราแพ้ชนิดที่ว่าเราไม่ติดไปในทีมสักคนหนึ่ง เป็นเรื่องที่แปลกข้าไปดูว่าเรื่องนี้มันเกิดได้อย่างไร
ในส่วนของเสียง ว่ามันใช้เสียงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็น ต้องที่จริงมันต้องต้องฉบับเต็มต้องไปวางฉบับเต็มคือเรื่องนี้มันเป็นประเด็นการเมืองหน่อยหนึ่งซึ่งผมตั้งข้อสังเกตนะหนึ่งก็คือเนื้อหาในฉบับเต็มกับการจั่วหัวเนี่ยจั่วหัวไปทำเป็นคลิปโพสต์ลง YouTube มีคนบอกผมว่ามีคลิปอย่างนี้นะผมก็ไปนั่งฟังเนื้อหาแล้วผมก็ไปลงหน้า Facebook ผมเลยคือเผยแพร่ให้ด้วย คือถ้าชาวบ้านไปฟังแล้วผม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 ได้เสียงได้คะแนนนิยม แต่ผมก็ถือว่าเฉยๆถือว่าอ๋อก็ชาวบ้านไปดูแล้วชาวบ้านมีดุลดุลพินิจอยู่แล้วโดยเฉพาะเขตเทศบาลนครสงขลาเนี่ย
เอาคลิปมาเผยแพร่นี้ฮะ
เอาไม่ไม่ไม่ทำไม่ทำไม่ทำไม่มีประโยชน์คือต้องเราทำการเมืองเราทำดีแล้วต้องเชื่อมั่นในความดีของตัวเองอย่าไปหวั่นไหว เออก็เป็นไม่ได้เพราะช่วงนี้เนี่ยผมไม่รอไปนั่งเคลียร์นั่งอธิบายกันแล้วเพราะมันโตแล้วแต่ต่อไปเนี่ยถ้าทำใจได้ทำความเข้าใจก็ยังถือว่าเป็นน้องเป็นนุ่งที่เคยต่อสู้ด้วยกันก็เชิญมา เป็นงานตัดต่อคือผมถือว่านี่เป็นเรื่องการเมืองเพราะฉะนั้นต้องแก้ด้วยการเมืองเพราะเรื่องนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของนายกควรจะชี้แจงถ้าชาวบ้านสงสัยชี้แจงชาวบ้านเมื่อก่อนเนี่ยไอรายการนายกพบประชาชนเนี่ยมีอยู่ตั้งหลายช่องก็เชิญผมไปเพราะผมเชื่อว่าผมจะทุ่มเวลาให้กับงานให้มากที่สุดเรื่องต้องสนเรื่องขึ้นกับท่อชายหาดเรื่องร้อนๆทั้งนั้น ของเทศบาลที่ผ่านมาผมไม่มีเวลามามา มานั่งไอเป็นการเมืองผมไม่กลัว